โอเคก็ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมของ Bakugan นะ ไป เล่นกันต่อเลยนะครับ อันนี้เราแข่งทั้งหมดกี่รอบวะสี่รอบนะครับ โอเคก็ มันมันก็นานแหละเพราะว่ามันเป็นแท็กทีมนะต้องรอตัวละครถึงสี่ตัว แต่เกตการ์ดเซต ไป Bakugan ชูด อันนี้ผม ด่านนี้มันเป็นตรงไหนได้มั้ง มันเก็บค่า G ได้นะผมปาเป็นตรงนู้นแล้วกัน ไปฟอลคอน นะ ว้าว เก็บอิ่มอิ่ม เอาไอ้เหี้ย ลงเกียรติคาดใครก็ไม่รู้ อ่ะ ไป โอ้ ได้กาสเตล
Bakugan, stand!
อืม สู้กัน ดันชนะอยู่แหละเฮีย
Yep, all me, baby.
ดันไม่โหดฮะ ผมเซตการ์ดเพิ่ม เฮ้ยเราเก็บคาจี รู้ว่าเก็บต่อตัวนี้พลังน้อยนะ โอเค เอาชิบหาย ไปซ้ายไม่ทัน ค่อนข้างที่จะชิบไกล
Fair.
ถ้าฝั่งนู้นมันปากันเป็นไหมนะ
Bakugan, stand!
มาละดักคนหน่อย ร่างสับมาเจ็ดสิบเอ็ด
Bakugan, stand!
ได้ steal อีกแล้ว เดี๋ยว steal กันเลย ผมไปเก็บตรงดาโก้แล้วกัน <laughs> โทษทีนะดัน ไปเก็บการ์ด เอ้า ทำไมเป็น miss อะ ไปอยู่เกตการ์ดเดียวกันไม่ได้เหรอ เอ๊ะ ใส่ผมลืม ไม่เป็นไร ดันเก็บการ์ดก่อน เสียดันมันเอาเลยวะ รอบนี้เหมือนดันจะแบก จะแบกผม ตาหน้าต้องปาไปเจอฟอลคอนก็ชนะละ
Gate card set! No, no, no!
เจอบอทตึงๆหน่อยนี่ไปไม่เป็นเลยนะ ดีนะอันนี้บอทมันไม่ตึง ไปเดี๋ยวนะนัดปิดเกม เดี๋ยวเบาโอเค Double stand อย่า
You won't beat me! That's my skills talking!
ชนะแบบง่ายดาย
I'm the man!
บอกนี้ไปก่อน ไปเก็บดีๆ นะครับจีนตรงนี้ปึ๊บ เออ ลงกราฟอือ สี่ร้อยแปดสิบ
Bakugan, stand!
คีฟอน ไปดันตีมันเลย เออคีฟอนเหมือนกันเลยเฮีย พลังน้อยกว่าหน่อย ไอ้เฮียดันเก่งเกินนะครับ
No!
เราก็เก็บการ์ดเลยแล้วกัน พอมันไม่ใช่การเราก็เก็บไปเลย
Stand!
อืม
You won't beat me!
อันนี้มันปาลงก็ให้ดันจัดการ
Aw, man!
ไม่ลง เด็ดการ์ดเพิ่ม
Gate card! Bakugan, stand!
โอ้ ไอ้เหี้ยพลังห้าร้อยเก็บเก่งเกิน
No!
นี่มัน ผมเซตการิโอในดัดไปเรื่องนี้เลย ผมก็ปาลงไปเลยไม่ต้องเก็บละ
Bakugan Brawl! Bakugan stand!
แต่ถ้ามัน power shot มามันจะ
Bakugan stand!
โอเคไม่ เนี่ยให้ดันจัดการ นี่ spear attack เอา mirror พลังสลับกัน ชนะไปแล้ว
Yep, all me, baby!
ไอ้เชี่ยดันเก็บสามไม่สับ
That's my skills talking! I'm the man!
เจ็ดเก้าเซต
Gate card!
เราก็ไปเก็บเหมือนเดิม ตรงนี้เป็นที่ที่ผมเก็บแล้วแม่งสบายใจสุดละ
Bakugan Brawl!
อ้าว ค่อนข้างที่จะผิดแผนไปนิดนึงก็แหละ เล่นเข้าการ์ดตัวเอง โอเค เอ้า ชิบหาย ได้อยู่ได้อยู่ได้ อืมเกือบหลับแต่กลับมาได้ กู เดี๋ยว กระโดดไอ้แค่กดกระโดด ไม่ติด เกือบหลับแต่กลับมาได้
I don't believe it!
ปาไม่เป็นกันเหรอวะ แต่ยังว่าแหละอาจจะช่วงแรกมันปากันไม่ค่อยตึงเท่าไหร่
Gate card! Bakugan, stand!
Jamming ไม่แน่ใจว่า jamming คือยังไง
Gate card set! Bakugan, stand!
ถ้าแสงเหมือนกันไหม ถ้าแสงเหมือนกัน โอ้โห defense ห้าเลยเหรอ ลดเยอะพอวะ
Bakugan Brawl! Bakugan stand!
โอ้โหลดไปเจ็ดสิบ เฮ้ยโหลดนานจัดเลยเฮ้ย เออ
Gate card open!
เกลียดการ์ดแฮะ เกลียดการทำอะไรได้ไม่รู้ มา หลังเรานำอยู่ แน่นอน
Battle!
โอ้ยชิวๆสบายๆโอ้
Yes, I won!
อ่ะ
Bakugan, stand!
โดนดันตบอีก มา ข้ามแบบไวๆ
Yep, all me!
เนี่ย
Gate card! Bakugan, stand!
อ๋อ mirror ก็คือทำให้ฝั่งตรงข้ามแบบ เลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปเลี้ยวซ้ายสลับกัน ประมาณนั้น
Impossible!
Impossible ไปแล้วก็เล็งกราฟที่เราอยู่ ไปเก็บ
Bakugan Brawl! Bakugan stand!
โอเค ไปชนะ
You won't beat me! That's my skills talking!
อย่า
I'm the man!
ไป อืมเซตเหมือนเดิมนะ แต่ตอนนี้เราเจอเพื่อนธาตุแสงด้วยกันมันคงไม่ค่อยได้เปรียบแล้วแหละ เราเจอธาตุน้ำเนี่ย ค่อนข้างแย่ เฮ้ยสูงเกิน โอเค <coughs> อืมตรงนี้เซียนบอกเลย เราเพิ่งจะพลาดไปเลยนะประเด็น เลี้ยวเข้าหาการ์ดตัวเอง ชิบหายแล้ว
Bakugan, stand!
แล้วก็คาร์ดคนอื่น สีเขียวสีเขียวเป็นของคนนี้ ไม่เป็นไร
Bakugan stand!
เหลือที่สีเขียวอ่ะ โหห้าร้อยอ่ะพลังมัน มันน่าจะไปเก็บมาเหมือนกัน ผมอยู่
Bakugan, stand!
ไปบวกเลยเพื่อน สามร้อยเจ็ดสิบกับห้าร้อย เอ้า ชนะเฉยแต่เกรดการ์ดดันน่าจะใช้ไปแล้วไม่ใช่เกรดการ์ดการ์ด ability
Bakugan stand!
โว้ สี่ร้อยสามสิบ มีโล่ด้วย ไม่น่าไหวเนาะเอาไปเก็บเราไปเก็บการ์ดการ์ดก่อนดีกว่า
Bakugan, brawl!
น่าจะสู้ไม่ไหว ถึงจะเป็นเกรดการ์ดเราก็เถอะ
Stand!
โอเค
You won't beat me!
อันนี้เขาต้องเซตการ์ดใหม่ละ
Bakugan stand!
ไม่เซตการ์ดด้วย เนี่ยดันเก็บงานให้เป็นการ์ดดันพอดี
Oh no!
โถ่เอ้ยไอ้ดัน
Bakugan stand!
โอ้ เกรดการ์ดไปสุดท้ายละ
Yes!
ถามว่าเราเซตไหมไม่เซตหรอกเนี่ยชนะแล้วเนี่ย defense ห้าแล้วไง เหลือลีโอไนดัส พอดี มีการ์ด ability เต็มมือ ปึ๊บ
Bakugan, stand!
เจ็ดสิบ มีเยอะ ลีโอไนดัส
Gate card open!
บวกร้อยสามสิบเท่ากัน เป็นเกรดการ์ดของดากุนอยด้วย
Ability card activate!
Ability card activate!
เราบวกแปดสิบอะ จริงก็บวกไปเลย มันไม่มีอะไรสู้แล้วละ เอาชัวร์ แปดร้อยนะฮะลีโอไนดัส Shooting Pattern เฮียโคตรเกลียด เล่นยากอะ Shooting Pattern เฮียแล้วถ้าแสงเหมือนกัน เห็นนะบอทมันไม่ค่อยเก่ง โอเค ห่างกันอยู่
Yes, I won!
อ่ะ โอเคชนะทัวร์นาเมนต์นี้แล้วนะครับ อันนี้มีอยู่หมื่นสอง บวกอันนี้ไปอีกตอนนี้มีอยู่สองหมื่นสาม ranking สามแสน สามหมื่นแปด มันจะไปสามแสนได้ไงวะไอ้เหี้ย ปลดล็อกปลดล็อกคนเนาะ หรือว่าเราต้องไปเล่นเนื้อเรื่องกันไม่รู้ แต่ขอแวะซื้อของกัน
There are new Bakugan. We've got new cards. Hi, how can I... Ah,
ผมจะเล่นธาตุเดียวนะ มันจะได้ท้าทายขึ้นมานิดนึง กิฟฟอน โอ้ กิฟฟอนมันไม่เท่อะ นี่มันก็ไม่เท่อะ จริงก็อยากได้ตัวนี้นะ เซอร์เพนหน่อย โซลัช ก็ต้องใช้อ่ะ
Thanks for shopping.
แล้วก็ไปอัปเกรด เดี๋ยวดูการ์ดกันมีการ์ดเข้ามาใหม่การ์ด ability การ์ด ability สีแดง ตอนนี้เราใช้อันนี้อยู่ฮะ ห้าสิบ นี่บวกร้อย
Thanks for shopping.
โอเค การ์ด copper ตอนนี้เราใช้ใช้อันนี้ นี้ใครลงมาก่อนได้ได้หนึ่งร้อย อันนี้ห้ามใช้ ability card พลังดิปเปอร์ อันนี้บังคับใช้ทั้งหมดใช่ไหม Change the player which row the power may not play ability card อันนี้ค่อนข้างดีนะ ถ้า ถ้า G power น้อยต่ำต่ำ ต่ำกว่าฝั่งตรงข้ามใช้ ability card ไม่ได้ แต่มันก็ สองแง่วะ เอาอันนี้แล้วกัน ใครลงก่อนได้ก่อน
Thanks for shopping.
ทุกคนก็อยากลง gate card ตัวเองก่อนอยู่แล้ว